วันนี้เราจะมารีวิวรถอัลติสตัวใหม่ปี 2023 เลยนะคุณเหลียง
ล่าสุดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวรถอัลติสตัวใหม่ปี 2023 เลยนะคุณเหลียง
ล่าสุดครับ
เป็นตัว 1.6G เป็นเกรดเริ่มต้นของตัวอัลติสเลยนะคุณเหลียง
ใช่ครับน่าใช้มากเลย
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรเข้ามาใหม่ ๆ บ้าง
ใช่ครับแง้มๆว่าฟังก์ชันเพิ่มนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่น่าใช้เข้ามาหลายตัวด้วยกัน
ดีไหม ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ให้เสียเวลาเนาะคุณเหลียง
ครับ
ตามมาชมเลยครับ
ใช่ครับ
หน้าเขาอะเหมือนเดิมคุณเหลียงคือใช่ภายนอกเนี่ยคือเหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโฉมอะไร ทำไมถึงมาเดิมรู้ไหม
ทำไมคุณเหลียง
เพราะโฉมมันสวย
อืม
หรูคลาสสิกสปอร์ตอยู่แล้วในตัวของเขานะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหน้าตา มันดูดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็นใช่ครับ
ใช่เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเอ้ยหน้าเนี้ยสวยสวยมากเลย
คือผมว่าข้าราชการนะครับพนักงานออฟฟิศนะครับจะชอบมากนะครับเพราะมันเป็นรถที่ดูภูมิฐาน
ใช่ครับ
นะครับเวลาขับขี่แล้วมันให้ความภูมิฐาน
ได้อารมณ์
รูปโฉมของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆนะครับแนะนำถ้าต้องการรถที่ขับแล้วภูมิฐานอัลติสเลย
ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 894,000 บาท
อืม
แล้วสีที่เห็นเนี่ยมันเป็นสีใหม่ด้วยนะคุณเหลียง
ครับผม
อันนี้คือสีบรอนซ์เงินใหม่ เบอร์สีใหม่ของโตโยต้า
อ๋อนี่เบอร์ใหม่
ใช่ แล้วก่อนหน้านี้คุณเหลียง 1.6G ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีสีขาวมุก แต่ตอนนี้เขาเพิ่มสีขาวมุกเข้ามาให้อีก
โหคุณโอสเปคแน่นนะเนี่ย
แน่นอนครับคุณเหลียง
ล้อแม็กได้ข่าวว่าเป็นลายใหม่
ใช่ลายใหม่แล้วก็ขอบ 16
ขอ16ลายใหม่
205/55 R16 นะครับ ขึ้นมาคุณเหลียงก็จะมองข้าง
เป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ
สีเดียวกับตัวรถด้วยนะ
ปรับและพับไฟฟ้าได้ด้วย
ถัดมามือจับประตูหน่อยคุณเหลียง ทั้งด้านคนขับและคนนั่ง
ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
มันคือกุญแจแบบไหนคุณเหลียงอย่างนี้
มันเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับในการล็อกและคลายล็อกเนี่ยแค่คุณรูดตรงเนี้ย
เออ
มันก็เป็นการปลดล็อกและคลายล็อกอยู่แล้วนะ
ใช่โอชอบมากเลยนะ
ใช่ไหมแค่สัมผัสแค่สัมผัส
มันง่ายมากอ่ะ
แต่ต้องมีกุญแจในระยะ1 เมตรนะ
ใช่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ไกลแล้วคนจะมาเปิดได้นะ
ต้องมีกุญแจนะถึงจะสัมผัสได้แล้วก็ล็อกและปลดล็อกได้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ 1,600G ตัวเก่าไม่มีแต่พอเป็น
ใช่ไม่มีอันนี้
1,600G รุ่นปัจจุบันมีกล้องมองภาพถอยหลังให้
ใช่แล้วก็ลงมาหน่อยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก
นะ โอ้ยมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์
ใช่ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีกล้องจะไม่มีเซ็นเซอร์ถ้ามีเซ็นเซอร์จะไม่มีกล้องใช่ไหม
ผมสังเกตท้ายรถของ Altis เนี่ยเป็นท้ายรถที่ดูค่อนข้างจะหรูหรานะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคิ้วตัวโครเมียมเนี่ยมันยิงยาวเลยนะ
อืม
ยิงยาวซ้ายจะหลดขวาเลยนะ
ใช่
แล้วก็ที่ผมชอบมากคือฝาท้ายเขาอะสามารถ กดปุ่มแล้วเปิดได้เลย
ใช่เหรอคุณเหลียง
จริงๆนี่ตรงนี้กดเลยนะ
อ่า มาดูความกว้างของเขาหน่อย
เห็นไหม
หูยเดี๋ยวนะ นี่มันกว้างมากเลยนะคุณเหลียง โห
กว้างมากกว้างมาก
ใหญ่มากอะ่ะ เก็บของได้เยอะแล้วแถมเบาะเขาเห็นไหม40-60มันสามารถพับได้ด้วยนะ อย่างนี้ใส่ถุงกอล์ฟเข้าไปได้เลยนะ
คือเบาะแถว2สามารถพับเบาะลงไปได้เพื่อขยายพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถถูกต้องไหม
อืม ใช่ครับ
นะครับยางอะไหล่น่าอยู่ด้านล่างครับตรงนี้
มียางอะไหล่ให้ด้วย
แต่ยางอะไหล่มันจะเป็นไซส์แบนหน่อย
อุ้ยภายในนี่เป็นเบาะหนังด้วยนะคุณเหลียง
นี่ตัวเริ่มต้นจริงเหรอ
ใช่นี่คือตัวเริ่มต้นเลย ภายในเบาะหนังด้ายขาวดูหรูหราเลยนะ
เบาะหนังสีดำสวยนะแล้วตำแหน่งที่นั่งเนี่ย มันกระชับ ตัวสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากเลยอ่ะ
ใช่มันโอบสรีระคือถ้าเราขับทางไกลนี่ไม่ต้องกลัวเมื่อยหลังเลยนะ
ใช่
ถือว่าโอเคนะ
ตัวเบาะมันสปอร์ตนะ
แล้วก็พวงมาลัยต่อให้เป็น 1.6G ตัวเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
เขามีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วนะ ถือว่าให้มาครบ
ครับ
แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยที่มันแตกต่างจากตัวเก่าเนี่ยคุณเหลียง เห็นหน้าจอเขาไหม
ครับ โอ้หน้าจอเบอร์เริ่มเลย
ใช่ หน้าจอ 9 นิ้ว
ครับ USB แล้วมี Type C ให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
2ช่องให้เลยนะ
2 ช่อง
ยังไม่หมดนะ
แล้วอยู่ตรงนี้อีก
นี่ที่เท้าแขนตรงนี้มีให้อีก เนี่ยมี Type C ให้อีกอันแล้วก็มีช่องเสียบ 12 โวลต์โอ้ช่องเสียบจะเยอะไปไหนเนี่ย
อ่า ใช่ขนาดนี่อันนี้แค่ข้างหน้านะคุณเหลียง
เดี๋ยวค่อยพาดูข้างหลังเอาข้างหน้ามีเท่านี้ก็เยอะแล้วนะเชื่อมต่อ
ใช่ ใช่
Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะเป็นแบบ Wireless
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีนะ
ใช่ Wireless ก็คือใช้สัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อนะครับดูแผนที่นำทางแบบไร้สายได้จ้าเชื่อมต่อกับมือถือนะ
เจ๋งอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราทำให้ดูดีกว่าว่ามันเชื่อมต่อยังไงนะ
เดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดู
แล้วก็มาถัดมาตรงแอร์หน่อยคุณเหลียง แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วอ่ะ
อัลติสเกรดเริ่มต้น 1.6G นะครับมี VSC TRC มาให้แล้วนะครับ
สุดยอดเลยนะ
นะ VSC ก็ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะครับ
อันนี้ อ่า
VTRC ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะฮะระบบช่วงล่างที่ปลอดภัยมาก
เยี่ยมไปเลยนะอันเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็ อันนี้เขาหุ้มหนังด้วยนะ
ตัวเกียร์ทำเก็บงานมาค่อนข้างเป็นระเบียบนะ
ใช่ สวยนะ แล้วก็
มีบวกลบให้ด้วยนะ Sequential Shift นะครับ ก็ครบแล้วนะ
จริงๆเขาตัดลวดลายมาสวยนะ
คือภายใน Altis รุ่นปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าสปอร์ตมากนะครับดูเรียบหรูดูดีมากนะ มันถึงเป็นรถที่แบบขายดีไง
ใช่แล้วก็น่าใช้แล้วก็ทนทานด้วยนะคุณเหลียง
นะครับน่าใช้
เนี่ยพวกรถมือสองอะไรจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะน้อย
หารถมือสองยากมาก
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าข้างหลังเนี่ยเขาพับเบาะ
ใช่ครับ
แล้วช่องเก็บข้างหลังสัมภาระเนี่ยมันกว้างไหมแล้วก็ไปดูช่องเสียบ USB เขาดีกว่าไปเลยครับ
ไปครับ นี่ช่องเสียบ USB ด้านนี้ครับ
ช่องเสียบ USB เพิ่มขึ้นมาจาก 1 เป็น2อะนะ
นี่ตรงนี้
สำหรับคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยไม่ต้องฝากชาร์จข้างหน้าแล้วนะ สบายเลยนะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคุณเหลียง
สบาย มีแอร์หลังมาให้แล้วนี่ขนาดรุ่นเริ่มต้นนะ 1.6G นะโหสุดยอด
โอ้ชอบเบาะหนังเขามากเลยนั่งแล้วสบายมากเลยอะ
ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยเลยคือเบาะรถอัลติสเป็นเบาะที่นั่งสบายมากอ่ะ
ใช่เนี่ยคุณเหลียงลองปรับพับ เบาะให้ดูหน่อยสิ
อ่ะนี่กดปุ่มตรงนี้ ยกขึ้นมา ฝั่งนู้นก็ได้นะ
ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ อ๋อ
นั่นแหละครับ
อุ้ย กว้างกว้างเลยแหละ
เนี่ยเวลาเราขนสัมภาระที่มันยาวๆอ่ะเราก็เปิดเบาะแถว2ขึ้นมานะครับ
อุ้ยนี่นะคุณเหลียง
ครับ
สไลด์ไปได้เลยนะ
ขนท่อปลาได้เลยสบายๆ2 เมตร
ใช่ไหม
นะ
ถึง 2 เมตรไหมน่าจะถึงนะเกือบถึงเกือบถึงนะ
ก็เนี่ยเราก็แยงขึ้นมาตรงกลางก็2 เมตรแล้วครับ สบาย
นี่มันเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะ
เอาขับอัลติสเหมือนขับรถกระบะ ขนของใหญ่ๆยาวๆได้
ใช่ เห็นอย่างนี้แล้วโปรโมชั่นมีอะไรน่าสนใจไหมคุณเหลียง
อัลติสยังไงก็คืออัลติสครับ
ใช่ครับ
อัลติสทน
ถึก
ถึกติดแก๊สไม่มีปัญหา
อะไรหาง่าย
ช่วงล่าง TNGA นะคือโครงสร้างของรถอาจจะเป็น TNGA มีความเกาะถนนขับขี่ด้วยความเร็วและมั่นใจนะครับผมเคยไปลองขับมาแล้วโอ้โหช่วงล่างดีจริงๆอัลติสนี่ออกไปไม่ต้องทำช่วงล่างอะนะเดิมๆขับได้เลยสบายๆ
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจที่อยากจะจับจองตรงนี้ก็จับจองได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปวิ่งเป็นรถแท็กซี่รถสาธารณะเขียวเหลืองนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าโอแจ้งนิดนึงครับแท็กซี่อาจจะยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วตัวนี้ครับถ้าไม่ใช่ทำแท็กซี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับคุณเหลียง
จริงๆตอนนี้ออกรถดาวน์เริ่มต้น 0% นะครับลูกค้าที่เคยมีรถยนต์นะครับมีรถยนต์ผ่อนอยู่2ปีขึ้นไปนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ
ครับ อ่า
มีเครดิต
อ่า
หรือเป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 2ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชี
อ่า อ่า
นะครับ2กลุ่มนี้มาออกรถรุ่นนี้ได้ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำเลย
อืม โหแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจทำแท็กซี่นะครับแท็กซี่ของเราเนี่ยก็ดาวน์เริ่มต้นแค่
นะ
10% เท่านั้นเองนะครับ
10% เองเหรอ
ไม่แพงนะครับ 10%
โหใช้เงินดาวน์น้อยมากเลยนะ
ใช่ครับ 10% แล้วก็ขอคนค้ำ1คนพอ
ครับ ครับ
นะครับแท็กซี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วถ้าใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์นะครับ Facebook นะครับเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับทั้งหมดนะครับยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับ Toyota On AIR นะครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊กๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีที่ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดีที่ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ